ตา เอฏฐากันตา มนาปาจะ สัพพะ อิทายันตุ อัมหังมังคมันดะเล นี่นะครับท่านนายกสุวรรณ โสดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ แล้วก็ท่านผู้พี่ ท่านผู้อาวุโส ท่านแท่งสุระ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาโกนนะครับ แล้วก็ โอ้ นายก ขออภัยอย่างสูงนะ ท่านกลับมาอีกแล้ว ถือว่าเป็นบุญวาสนานะครับ ท่านพี่ขอแสดงความดีใจด้วย ผ่านไปผ่านมาไม่ได้ถามข่าว
ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็ดี รู้เท่าถึงการก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี จงโปรดเมตตาและอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าในคราวครั้งนี้ด้วยอีก นอกจากนี้ข้าพเจ้าขอถวายพระพร
เชื่อมสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่ 7 ประจำปี 2565 ในวันนี้ กระผมขอกล่าวรายงานความเป็นมาของโครงการจัดงานประเพณีวัฒนธรรมสายน้ำลุ่มน้ำห้วยทับทัน สานสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่ 7 พอสังเขปดังนี้ ลำน้ำห้วยทับทันเป็นสายน้ำที่สำคัญของประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ เป็นลำห้วยที่ไหลมาจากอำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ เป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษ ในเขตของอำเภอปรางค์กู่ อำเภอห้วยทับทัน อำเภอเมืองจันทร์ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ และอำเภอบึงบูรพ์ ไหลลงบรรจบแม่น้ำมูลบริเวณบ้านห้วย ตำบลบัวหุ่ง อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ ลำน้ำห้วยทับทันเป็นสายน้ำที่สำคัญ เปรียบเสมือนสายเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวตำบลอีเซ และตำบลใกล้เคียง ทั้งจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษ เป็นลุ่มน้ำที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิต วิถีชีวิตการทำมาหากิน ซึ่งทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้น เช่น การทำนา การปลูกพืช การประมง และยังเป็นแหล่งรวมของศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีที่สร้างสืบทอดต่อกันมาของชุมชนตำบลอีเซ
ศรีสะเกษ สุรินทร์ ท่านนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ท่านนายกองค์การบริหารทุกตำบลที่ท่านพิธีกรได้กล่าวไปแล้ว ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่าน และก็สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ เรียนท่านทิวา รุ้งแก้วด้วยและคณะนะคะ วันนี้ต้องบอกจริงๆ เลยนะคะ จากใจจริงว่า ดีใจมากเลยที่ได้มาแทนคุณลุงประวีณเพราะว่าท่านติดภารกิจที่อื่นถ้าดิฉันไม่มาก็จะไม่เห็นพิธีการพิธีกรรมไม่ได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือไม่ได้เห็นงานที่บูรณาการแล้วก็ สืบสานได้ทุกอย่างครบถ้วนสม
เอาดังๆแบง ครับสมัยหน้าได้เป็นสสแน่นอนท่านประวีณแซ่จึง ปรบมือดังๆให้ท่านสุวรรณเนตรเนตรกุลนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ และท่านที่สามท่านสุวรรณโสดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซนะครับผู้ที่มีความคิดหลักแหลมและปราดเปรื่องนะครับ เอาท่านสจด้วยครับท่านสจครับเป็นสีเสาเลยครับเงื่อนคือบริลมครับไปสีถัดเลย เป็นโครงการเชื่อมน้ำเชื่อมป่าเชื่อมคนเชื่อมวัฒนธรรมผูกแขนผูกใจศรีสะเกษและสุรินทร์นะครับ ปรบมือดังๆให้ท่านประธานในพื้นที่นะครับท่านนายอำเภอเมืองโพธิ์ศรีสุวรรณท่านสจเรวัตจันทรท่านนายกองค์การบริหารส่วนมานะครับจากนนารายณ์เมืองจันทร์กับเสนามหลายกว่าเขาได้คุณพอแทง ของดังๆตีดังๆ นายกแทงบอกว่าตีปิ๊บนี่กิ้งคลอได้ครับ อายุ72ปีเตะปิ๊บกิ้งคลอ ผมนึกว่าแต่ปิ๊บกิ้งแท้ๆเพิ่งกิ้ง นี่คือวัฒนธรรมอัน
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับท่านสสผ่องศรีนะครับ ครับ มีภาพของคุณแม่ด้วย